XSpring Digital Morning Shot ประจำวันอังคารที่ 9 พฤษภาคม 2566 สรุปภาพรวมตลาดคริปโตวันนี้ Total Cryptocurrency Market Cap ปรับตัวลงจากวันจันทร์ 37 billion ดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ปัจจุบันมูลค่าตลาดอยู่ที่ 1.113 trillion ดอลลาร์สหรัฐ และอยู่ใต้แนวต้าน 1.16 trillion ดอลลาร์สหรัฐ เหรียญ meme coin ยังคงเป็นธีมหลักที่เล่นอยู่ในตลาด ซึ่งเป็นสัญญาณที่เริ่มจะไม่ดี เนื่องจากมักจะเป็นจุดสุดท้ายก่อนจบขากระทิง สัปดาห์นี้ติดตามตัวเลข CPI วันพุธนี้หลังจากการขึ้นดอกเบี้ยที่คาดกันว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย หากดัชนีเงินเฟ้อไม่ได้ปรับตัวลงในรอบนี้ อาจทำให้ตลาดปรับตัวลง แต่หากออกมาดีเงินเฟ้อลดอาจจะเป็นสัญญาณ sideway กลุ่ม XSpring Listed จากวันจันทร์ ทุกเหรียญปรับตัวลง โดยเหรียญที่ปรับตัวลงน้อยที่สุดได้แก่ ETH ปรับตัวลง 1.91% QNT ปรับตัวลง 2.43% และ ADA ปรับตัวลง 2.81% และเหรียญที่ปรับลงมากที่สุดได้แก่ Gala ปรับตัวลง 11.06% 1inch ปรับตัวลง 9.15% และ SNX ปรับตัวลง 8.81% Fear and Greed Index ปรับลงจากวันจันทร์ 9 จุดจาก 60 เป็น 51 Dollar Index ปรับตัวขึ้นจากวันจันทร์ 101.288 ขึ้นมาที่ 101.516 Bitcoin ปรับตัวลง 777.62 ดอลลาร์สหรัฐ จากราคาเปิดที่ 28,472.68 ดอลลาร์สหรัฐ ลงมาปิดที่ 27,695.06 ดอลลาร์สหรัฐ Debt Ceiling กำลังจะมาถึง และในระยะยาวอาจเป็นผลดีกับตลาดคริปโต Bitcoin Transaction เติบโตอย่างต่อเนื่องยังคงแสดงให้เห็นความ bullish โดย Bitcoin วันนี้มีจุดตั้งเข้าซื้อที่ได้เปรียบอยู่ที่ 28,000 ดอลลาร์สหรัฐ มีจุดตั้งขายทำกำไรที่ 29,000 ดอลลาร์สหรัฐ และจุด stop loss อยู่ที่ 27,500 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ Bittrex ตลาดซื้อขายคริปโตในอเมริกาได้ยื่นฟ้องล้มละลายแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้โดนทางกลตสหรัฐเล่นงานไม่กี่สัปดาห์ กระแสเหรียญมีมในช่วงนี้ทำให้ Node Validators ในเครือข่าย Ethereum ได้รายได้เพิ่มมากขึ้น จากการที่ค่าแก๊สในการทำธุรกรรมสูงขึ้น กระแสเหรียญมีมได้เข้ามาสู่เครือข่าย Bitcoin ซึ่งมีการเรียกกลุ่มเหรียญเหล่านี้ว่า BRC20 ที่ต่อยอดจาก Project Ordinals ปัจจุบันกลุ่มเหรียญ BRC20 มีราคาพุ่งขึ้นจน Market Cap ถึง 1 billion ดอลลาร์สหรัฐแล้ว และมีการ list บน Exchange แล้วด้วย กระแส BRC20 ที่กำลังเกิดขึ้นทำให้ธุรกรรมในระบบสูงขึ้นมาก ทำให้ผู้ที่ใช้งานทั่วไปได้รับผลกระทบ อย่างค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นผิดปกติ จนทำให้ผู้ใช้บางประเทศอย่างแอฟริกาและอเมริกาใต้ไม่สามารถโอนใช้จ่ายได้ ฉลองครบรอบ 1 ปีกับ XSpring Digital เทรดฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 โดยเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดค่ะ และพบกับ XSpring Digital Morning Shot ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ